อัปเดตบักม่วงเนาะค่ะเนาะ บักม่วงเบาทวายใต้เพิ่นว่า อัปเดตบักม่วง คงสิบ่เกิน 20 มื้อเนาะ สิอาจได้กินได้ละ ดูพวง เบิ่งพวงเพิ่น เบิ่งพวงเพิ่นเด้อค่ะเด้อ ดกเป็นขนาด ตาย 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 อันส่วนที่เป็นหน่วยก็เป็นหน่วยค่ะ อันส่วนที่เป็นดอกก็เป็นดอกเต็มอยู่พุ้นน่ะ สงสัยสิเอาได้ 18 ล้อมาใส่หรือเปล่า อัปเดตให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ อัปเดตให้เบิ่ง บ่ได้มีแค่นี้เด้ นี่ เบิ่งพวงเพิ่นพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พวงเพิ่นเนี่ย ดู เบิ่งพวงเพิ่น หน่วยเพิ่น แต่สิจับเบิดบ่ก็บ่ฮู้เด้อ สิหล่นอีกเนาะ คงสิหล่นอีกล่ะ พวงหนึ่งได้ 10 หน่วยนี่ก็โอเคอยู่เด้อ นี่อยู่ในๆ นี่ก็มี ในๆ นี่แอบเป็นอยู่ในๆ พวง อันสุดที่เป็นดอกก็เป็นดอก สุดที่เป็นดอกก็เป็นดอกเนาะค่ะเนาะ แต่ต้นเดียวกันนี่ล่ะ สุดที่เป็นดอกก็เป็นดอก อัปเดตให้เพิ่มเติม ใครต้องการกิ่งพันธุ์ก็โทรมาเด้อค่ะเด้อ 0819236685 มาเรียกกันวิดีโอเรื่อยๆ ล่ะค่ะ อันตัดต่ออันใดเฮ็ดบ่เป็นดอกค่ะ เฮ็ดไปตามภาษาเรื่องอันคน ป.6 เนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ อะล่ะ อยากให้เบิ่งอิหยังซั้นนะ อยากให้คนอื่นเบิ่งนำ แล้วคนอื่นสิได้ปลูกนำซั้นเด้ คลายเครียดพุ้นเด้ <laughs> นะ อันมื้อหนึ่งบ่มีหยังดอก มีแต่ส่องแต่ต้นไม้ บ่ส่องต้นอันนั้นก็ส่องต้นอันนี้อยู่หั่นล่ะ จักส่องอีหยัง อ่ะ อันนี้อีกต้นหนึ่ง ทั้งหมดมี 10 ต้นค่ะ เนาะ นี่ ใครอยากได้กิ่งพันธุ์ก็โทรมาค่ะ 180 บาท อีหยังประมาณนั้น มีกิ่งน้อยกิ่งใหญ่ อัน พุ้นน่ะ เบิ่งหมากอันนี้เด้อนี่ เบิ่งหมากอันนี้ มะกอกฝรั่ง ย่อยอยู่พุ้น เป็นอีหยังกะดอกกะเดี้ยแท้บุ แข้วบ่มีซะเด้ แข้วบ่มี เฮ้อ มันเป็นวัยรุ่นแล้ว ว่าอยากแล้ว มะกอกอีหยังกะดอกกะเดี้ย ตาเดือนเนี่ยนี่แม่ปลูกไว้แหม ตาเดือนเนี่ย ดกขนาดพุ้นน่ะ ต้นท่ออีหยัง ต้นท่ออันมันพอแอวอยู่ จ้า แค่นี้เนาะ เดี๋ยวสิไปปลูกผักกาดเด้อ ผักกาดเขียวปีกับผักกาดกระจ่อน ผักกาดกวางตุ้งน่ะแหม เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิได้เปลี่ยนแปลงบ่ซะเด้อ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ